เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เออเวียนเต้ากับบ้านแต่นาฬิกา
ทักทายสวัสดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูเสื้อใหม่นะครับที่ ได้สนับสนุนทีมงานไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อนเออมือตัดสเบิร์มเลยกือ
ยอด
คืนนี้สาวบ้านยางกรีดเลย เห็นแล้วเออ
สบามสบาม
เออ กระหม่อมสระเยียงเคยนี่กรีดเลยนะนี่โอ้กรีดไหนดูดูข้างหลังหน่อยมีโลโก้ไหมโอ้มือตุ้ยยำยอยนี่บ้านเลิงหนึ่งกี้ได้ตันเนี่ยนี่
เสื้อใหม่เสื้อใหม่สบามนะ ดูเต นี่
นะ
เธอทมทมเจ๊
นี่นะ นู่เฮยไหมนะเดี๋ยวรอบครอยยู่มันแต่เองเลย
บาทนู่
นู่เฮยมึง
มึงเลย
ไหนไหนไหนมีมีใครบ้างนี่นี่ที่เป็นสปอนเซอร์บ้างโอ้นี่ โอ้มีบองดำครับผม กลุ่มแฟนคลับมงคล อันนี้ก็อะไรเนี่ยคนบ้านๆนะครับพี่สายชนหนึ่งดีไลท์ แล้วก็โล
หนึ่งดีไซน์
โอ้หนึ่งดีไลท์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนันทวันนะโอ้อันนี้เลื่อยหลักปิ้งเลยนี่โอ้นะ
นี่นี่คะแนนแฟนคลับคะแนนนี่ นี่แฟนคลับ
<laughs> เออ
ครับ
<laughs> นะครับเออนี่นะครับ อันนี้เพิ่งจะมานะครับผมเสื้อก็เลยได้ให้ใส่วันนี้นะครับผม
งูได้งูได้ตาตาตางูได้งูงูดีเว้ย
เออ มึงจะนับ
เห็นบ่งุดบ่
ไหนไหนโลไหมโลไหมหน้าโลลานี่เอาทำไมเออเออ
เมื่อตะอู้เบิดสั้นมันคือเปียกขอกนอง
เออ เนื้อเนื้อผ้าดีไหมเนื้อผ้าดีไหม
เยี่ยม
เออใส่สบายไม่เกินสิบวันก็กรั่วเหมือนเดิม
เหมือนอู้ตามมาไงนี่เชียบโอ้เฟบ มันแต่ค่าเฟบทันอาว
<laughs> แม่นบ่โอ้
มุ้ยแต่ยุคนี้
เนี่ยเออมือวะเนี่ยเออ
ขอเวลาไปกรุงเทพสักสองวัน
เยอะ
เสื้อตัวนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นสภาพไหน
<laughs> อันนี้ไปกรุงเทพใช่ไหมนี่
นี่นี่รุนจามือ
ฮะ เสื้อตัวนี้จะไปกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
โอ้นะ
อู้แต่รุนจากกับหอมือกับ
โอ้อันนี้โอ้อันนี้ก็สวยโอ้ตัวนี้เป็นเสื้อสตาฟเนาะ น่าเห็นไหมนี่ยังโลเลยโอ้
เพิ่งได้ใส่เองขาดแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคืนนี้
โอ้ขาดทุนแล้วงั้นเพิ่งได้ใส่เองขาดแล้วอ่ะ
คืนนี้ คืนนี้คืนนี้ยังไงก็กระเทยลากไปแน่นอนไม่เหลือ <laughs> นะ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ YouTube ที่ร่วมสนับสนุนเสื้อให้พี่ๆได้ใส่กันนะครับก็
อ้วนมาอาบล้อมหัวหน้าทีม
<laughs> ฮะ
ที่ที่มันเองอยู่ฝั่งนี้
นะมีของใครผิดบ้างนี่
มีไก่อ้วนคนเดียว
อ๋อตรงนี้มี Master Picture เนาะ
โอ้
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
อ้วนที่อนุสาวรีย์พิจารณา
หัวหน้าทีม
อ๋อ
เกิดอะไรกัน
กันกับตัน
อ้วนนี่อ้วนนี่ปะทริปเปิลเอ็กคอค้างนี่
คอค้างวะกี่บาเบ้มุมุนแก กี่เบ้ตัวกันไหนกี่เบ้มุกันไหนเอง
เออเนอะ เจ๋วเลยโอ้นะ
สับบินได้ เออทำไม่ได้
เคลียร์ตึก
เกือบพังไม่ตกพื้นนี่เลย
อ๋อ
เอาให้สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับอืมนะ
ครับ
นี่นะครับตอนนี้ทีมงาน
มายาวมายาวว่าอย่างนี้รู้ว่าเมื่อกันเต็มกระเป๋านั่นเลย
อันนี้เสื้อใหม่เสื้อใหม่
มาหมดเลยอ่ะ หมดอ่ะ
บรรยากาศเออหนูมัวหนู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 พรีเซนเตอร์ทมเยอะ <laughs> หุตึกขาจอ อาบยังอาบยังอาบหรือยังอาบหรือยัง
อ่ะ
ฮะ <laughs> เออโอ้วันนี้ที่อาบน้ำสะดวกสบายเป็นยังไงทำหน่อยทำหน่อยเสื้อใหม่เนื้อผ้าโอเคไหม
โอเคครับนิ่มครับ
นิ่มเลย
ใส่แล้วเหมือนใส่ปุยนุ่นนะครับนิ่ม
เย้จริงนะเออ อ่ะใครอยากสนับสนุนติดต่อได้นะครับผมใครอยากมีโลโก้ขึ้นเนาะ ทักมาครับผม นี่นะ
โอ้ยใส่ข้างนอกทำไมเปิด
เออ
เออ
แต่จะไม่รับประกันนะครับว่าจะใหม่ได้กี่วันนะครับผม <laughs>
สีน้ำเงินจะเป็นสีขาวฮะ
ไม่ทันไหนขาดแล้ว
อะไร
ไหน
ไม่ทันไหนขาดแล้ว
โอ้ขาดแล้วดิ
กัด ตั้งแต่แก่
แววๆมาว่าเสื้อตัวนี้จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพด้วยนะครับเนี่ย
ไปทำรุนแรงหรือเปล่าเออแต่เสื้อเล็กๆนี่สวยว่ะ
เออเนาะเนี่ย
ตั้งแต่แกะไอ้นี่ถุงเลย
นี่หุ่นหุ่นในนายมันนายมันไม่มีพุงไงเออ
ผมเพียวผมเพียว ผมเพียว
เราก็ไม่มี
คนใจดันตรวจ
อืม <laughs> เออเนี่ย แน่แน่แน่นั่นก็หุ่นสวยเนี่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 ยบองเกิดก็หุ่นสวย
ไปเป็นทีมนี้มันดูสวย
มี มีพวกเรานี่แหละโอ้กระปุปุเลย นะครับไหนเดี๋ยวดูของผม
เมื่อกี้เปียกเมื่อกี้เปียกสน
มือแน่มือ
อันนี้อันนี้ของผมอันนี้ของผมนี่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 ของผม
เราเด็กเนี่ยนี่ผมตาย
<laughs> เออนะ
โคตรยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูของผมก่อนเออมึงจะนำ
โปรอะไร
โคกับบัตรกูยับ
<laughs> อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ที่ผมใส่นะครับต้องเขมวท้องนิดนึง ตาตาวินัยขอเป็น เอ็กซ์ แอล ไปแล้วให้ L ผมผมเป็นอันนี้เลย
แต่พอดีแต่
พอดีไหม
พอดี
นี่ครับผม
สาวมึงยัดไหน
ผมอ่ะหลวมใช่ไหมใส่ เอ็กซ์ แอล มันดู
สเปอร์มึงยัดใส่
เออเนาะพี่นุอาจารย์นุอาจารย์นุใส่
นี่อย่าใส่
แสดงว่า
เฮ้คิดเอาเองอีกแล้วนี่
ถ้านังเฟียเริ่มเริ่มพอ
เนี่ยหุ่นอย่างเงี้ยนี่ใส่สวยนี่มันมันเซาเมียนพุง
ใหญ่มือมือ
โน่แม่น่ะสุกุมสุกุมยะดะหล่อ
จับไปเลยไม่ถึง
ก็
โอ้มือดะ ดะกระดุมปอนนั่นนี่เลย
ได้ได้งูได้ละเครื่องนี่ละ
<laughs> นะ อ่ะวันนี้ก็นี่แหละครับผมเอาเสื้อใหม่มาฝากของทีมงานนะครับผมสวยงาม
เปิดรัว
นะ
อื้อคือเอาใหญ่เลย
อืมยังไม่ถึงไหนเลยคิดถึงยายแล้ว
ใหญ่อยู่ไกลๆเองสามกิโล
มาเทยนู้
<laughs> อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนยาย
ไล่มาต้องไปรวมเตียน
อืมมันมันมันสอยุ่ง
ต้นทุนนะ
ใหญ่ที่โนบิดบิด
ไซโยงนะ
ยิ้มมาจากรีนะ
สยุงสังสยุงสัง
อ๋อ ไอ้ยะนะป้าบองปูนเองตะบัด
แน่
นี่ก็จะมัดสเบิร์มเนี่ยไหนไหนดูตัวเองหน่อยสิว่าหุ่นดีไหม เนี่ยเออนะ
เอาเอายังยับลื่นเลยเอากี้ก็ยับอ่ะ
น่ะ
กี้ก็ลื่นยับลื่นเลย
โอ้นี่
จับชูหลังทำ
โอ้ไม่มีพุงอยู่เนี่ย
อู้อู้ไฮไลท์ไฮไลท์
เนี่ยนี่
เส้นกีหมดเลยกับตันทีม
หัวหน้าทีมมือมือ
ไหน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 
โลโก้โลโก้
เว้ยโลเว้ยโลเว้ย
ไหน
ทีมมันเอง
เอานะทีมเองหน่อยนี่ ไอ้ไอ้นี่ไม่เหมือนเขาทั่วไอ้นี่
ฮะ ไหนอ่ะ
ไอ้นี่ไม่เหมือนเขา
ไม่ได้ เนี่ยทีมเองเนี่ยอันนี้อันนี้นกแร่ต้อง
มึง
ทีมเองเนี่ย
ก๊อปหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ก๊อปหรือเปล่าเนี่ย
หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
เขาอยู่ขวาไอ้อ้วนมาอยู่ซ้ายได้ไงวะ
ตัวนี้ก๊อปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เขามีแต่ขวาไอ้อ้วนอยู่ซ้ายกัปตันทีม
เฮ้ยใช่เหรอ
กินนกแร่อะไรอยู่ข้างซ้ายหมด
ไอ้นี่ก๊อป
อันนี้อยู่ข้างขวา
โอ้โห
จับสมามา
อุตส่าห์ปิดข่าวไว้นี่ว่าเสื้อออกวันนี้วันเดียวนะเนี่ยก๊อปแล้ว นะครับผม หัวหน้าทีมเจอเสื้อกบแล้วนะครับผม
มันมุ่งไงหนุ่ม
อ่ะตัวนี้น่าจะ
แน่แน่
อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับผมบรรยากาศช่วงนี้รอ test เสียง
เจ็ดครับ
นะสวยงาม รอพิธีการก่อนเนาะแมงกีโฮฮีโฮเฮย ก็เดี๋ยวได้ test เสียงแล้วครับผมเก็บมาฝากครับผม เสื้อใหม่เสื้อใหม่คึกคักตื่นเต้นกันใหญ่ไม่เกินอีกสามวันก็แค่
แต่คืนนี้แหละแค่ เลิกจอ
เออนะ
เฮ้ยไม่รักซ้ำน้ำมูยกันเอา
โอ้
นอนหลับไงดิ ทำไงที่มัน
ระเยระเยงรางวัลนะ
น้ำไม่เอา
นี่ครับผม
ยุคนี้ก็อย่างเงี้ย
เอ็กที่เป็นเอ็ก
ผมผมอาจจะใส่สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่แกเนี่ยผมผมแกจะใส่สวย
ไอ้เสื้อแดงไหมไอ้เสื้อแดงยังได้กี่วันครับ
นะครับผม
นี่เอานี่นะนี่นี่นี่เอานี่
โอ้ย นี่เสื้อนี่
โอ้อย่างเท่เลยครับผม
เสื้อนี่ก็เป็นผ้าขี้ริ้วเลย
เอออย่างเจ๋วเลย นี่หุ่นอย่างบองนี่ดะหรอเกิดมันเมียนพุงเนาะ อย่างเองไว้ในมือละขมวละ นี่ดูอะเนาะ
น้ำบอกว่าอย่างนั้นเลยรี
โอ้หุ่นอย่างพี่นี่ขวัญใจด่านตรวจเลยนะเนี่ย
แน่นอน
<laughs> ใช่ไหม
ลงมาลงมาคุยกันก่อน ลงมาลงมาคุยกันก่อน
<laughs>
แล้วก็หอมเพียว
เออผมเพรียวนะนี่นี่ว่าถ้าหุ่นจะได้คิดถ้าหุ่นอ่ามีกินนะคิดถ้าเอ้ยว่าถ้าทรงเสียนะว่าถ้าเมียนพุงนะใช่ไหม
ไปเซเว่นบ่ ใครไปเซเว่นบ้างนี่เซเว่น
ฝากซื้อสาวเซเว่นด้วยเด้อ
ฝากซื้อสาวเซเว่นด้วยเด้อได้ครับ ไม่จะซื้อดี
ใช่ใช่ใช่ของอาจารย์ไหมที่ไปบ้านบ้านสลิดตัวนั้นที่ปลักเรามัน
ใช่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 
อ๋อ
ผมไปผมไป
ใช่ไหม เนาะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงปลักใหม่แล้ว
มันเก่า มันไม่ใช่ปลั๊กเก่าหรอกแผงใหม่เลยแต่สายมันเล็ก แผงใหม่สาย
เป็นผงเลยเนาะอาจารย์วันนั้นนะโอ้ไม่เป็นผงเลยครับ อ่ะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ
แต่เสียงยังดีนะ
นี่เสื้อใหม่
เธอจะวีดูตำรวจเสียงดีมาก
นี่เสื้อกบครับผมอ้วนมึง
เสื้อกบเฮ้ยเซนเกิลนะเซนเกิลนะ
โอ้ <laughs> มือดีจริงๆเลยนะ
อันนี้คนเดียวบ่คนเดียวเลย
คนเดียวเลยที่เป็นเอ็กอยู่ข้างข้างขวาคนเดียว
ทำไปถามมังดำยังมังดำเหมือนกันเปล่า
<laughs> โอ้เปียสันเต้า <laughs> อ่ะนะครับบรรยากาศช่วงนี้รอเทสเสียงนะครับเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับผมไปแล้วพี่น้องนะครับผม ขอบคุณชมด้วยนะครับผมก็ เอาเสื้อใหม่มาให้ชมครับผมที่สนับสนุนนะครับเสื้อมาให้พี่ๆเขาได้ใส่ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
แสดงกับทำไมยายกับทำไม